สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาพุทธศาสนานะคะ วันนี้เรามาเจอกันทางคลิป วันนี้ครูวิค จะมาสอนเด็กๆในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อ่า หลักธรรมคืออะไร หลักธรรมก็คือคำสอน อ่า หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือคำสอนของศาสนาพุทธนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำสอนอะไรกัน อ่า เราจะมาเรียนเรื่องโอวาทสาม โอวาทสามเป็นคำสอนที่เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนานะคะ เป็นคำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา มีอยู่สามประการ ชื่อโอวาทสามก็คือมีสามประการ เด็กๆจำง่ายๆนะคะ อ่ะ ครูวิคจะค่อยๆอธิบายเด็กๆ สอนเด็กๆไปทีละนิดเพื่อให้เด็กๆเข้าใจ พอเด็กๆเข้าใจเด็กๆก็จะจำได้นะคะ มาดูโอวาทสามมีอะไร หนึ่ง ดูที่หัวข้อใหญ่นะ หนึ่ง คือการไม่ทำความชั่ว อ่า หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว อ่า มาดู อย่าเพิ่งดูตรงอื่น ดูตรงหัวข้อใหญ่ก่อน สอง การทำความดี อ่า สอง การทำความดี สาม การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ อ่า เห็นไหมคะ จำง่ายมากเลย โอวาทสาม หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว สอง การทำความดี สาม การทำจิตใจตัวเองให้ผ่องใสบริสุทธิ์ แค่นี้เอง โอวาทสามมีแค่สามอย่าง แค่นี้เองค่ะ อ่า แต่โอวาทสามทั้งสามข้อก็จะมีหลักธรรมที่มาคอยสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตรงข้อหนึ่ง อีกครั้ง อ่า ข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว การไม่ทำความชั่ว เราจะต้องไม่ทำความชั่วทั้งกาย วาจา แล้วก็ใจนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า โอวาท สามข้อที่หนึ่ง การไม่ทำความชั่ว ก็จะมีหลักธรรมที่มาคอยสนับสนุน ดังนี้นะคะ ก็คือเบญจศีล อ่า เบญจศีล แล้วก็ทุจริตสาม วันนี้ครูวิคจะมา ให้เด็กๆศึกษาเบญจศีลก่อน อ่า อย่างอื่นเรา วางไว้ก่อนนะ อย่างอื่นเรายังไม่ต้องไปคิดหรือว่าไป ไปนึกถึงนะคะ อ่า เรามาดูตรงหลักธรรมสนับสนุน ของการไม่ทำความชั่ว ก็คือหลักธรรมเบญจศีลก่อน เบญจศีลคืออะไร เบญจศีลก็คือศีลห้าที่เด็กๆรู้จักกันนั่นเอง เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคยคำว่าเบญจศีล แต่อาจจะคุ้นเคยกับคำว่าศีลห้า เบญจศีลก็คือศีลห้า เบญจแปลว่าห้านะคะ เพราะฉะนั้นเบญจศีลก็คือศีลห้า ศีลห้าหรือเบญจศีลก็คือมีห้าข้อนะคะ อันนี้ครูวิจะต้องให้เด็กๆจำนิดนึง เพราะว่าถ้าเด็กๆจำตรงนี้ได้เด็กๆก็จะได้หมดเลย จำได้หมดเลย อ่า ข้อหนึ่งคืออะไร ไม่ฆ่าสัตว์ ข้อสอง ไม่ลักขโมย ข้อสาม ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ ไม่พูดเท็จ อ่า ข้อห้า ไม่ดื่มสุราและเสพสารเสพติดนะคะ อ่า ศีลห้าหรือเบญจศีลมีห้าข้อ ต่อไปมาดูทุจริตสาม อ่า ทุจริตสาม ก็คือหนึ่ง กายทุจริต สอง วจีทุจริต สาม มโนทุจริต อ่า วันนี้ครูวิขอฝากเด็กๆไว้แค่นี้เองนะคะ แค่หลักธรรมสนับสนุนของโอวาทสามข้อที่หนึ่งแค่นี้เอง แล้วครูวิจะไปช้าๆ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกัน ครูวิก็จะมาอธิบายถึงคำสอนเบญจศีลแล้วก็ทุจริตสามนะคะ ยังไม่ไปตรงข้ออื่น เราจะอยู่ตรงข้อนี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆเข้าใจตรงข้อหนึ่งการไม่ทำความชั่วตรงนี้ก่อน แล้วก็หลักธรรมที่มาสนับสนุนตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูวิจะมาอธิบายตรงนี้ให้เด็กๆเข้าใจนะคะ วันนี้ก่อนที่ครูวิจะลาเด็กๆไป ครูวิอยากให้เด็กๆลองฝึกท่องฝึกจำเบญจศีลหรือศีลห้าก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ แต่บางคนจำได้แล้วนะคะ วันนี้ขอบอกเด็กๆก่อนด้วยว่าใครที่ยังค้างงานสวดมนต์คลิปค้างคลิปสวดมนต์ให้ส่งงานด้วยนะคะ อ่าวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ